ขอเงินแหน่จ้า ผู้ละห้าบาทสิบบาทก็ยังดี พอให้หนูได้ซื้อข้าวกินแหน่จ้า เอื้อยจ๋า เอื้อย หนูขอเงินซื้อข้าวได้กินได้บ่จ้าเอื้อย เอื้อยเด้อเอื้อย หนูหิวข้าวบักคักเลยเอื้อย เอื้อย
สกปรกเอามือออกไปเลยนะ กาดีจังใดมาขอทานอยู่หน้าบริษัทใหญ่โตขนาดนี้ แล้วยามอยู่ใส่นี่ คือบอกอะไรมันออกไป
เอื้อยอย่าไล่หนูเลยเด้อจ้าเอื้อย หนูขอร้อง หนูก็แค่มานั่งขอทานซื้อข้าวกินซื่อๆเด้อเอื้อยอย่าไล่หนูเลย
<laughs> อีเด็กฝันต่ำอยากสิขอทานกับไปขออยู่หมู่อื่นพุ่นไป ไปเลย
เดี๋ยวก่อน นี่มันอิหยังกันอ่ะ
บอสมาพอดีเลย อีเด็กบ้าเนี่ย มันมาขอทานอยู่หน้าบริษัทเฮาค่ะบอส
เฮ้ย นี่มัน
ไผค่ะบอส บอสหูจักมันอยู่ติ
เออนี่มันหมาจรจัดอยู่บ้านเฮาได้นี่ มันหลุดออกมาได้จังไดอ่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าจำผิด นี่คือน้องสาวของเฮาที่พลัดพรากไปหลายปี ชื่อออโรรา
ฮะ น้องสาวที่พลัดพราก
แมน นี่ไง มีรูปป่านดำรูปหำอยู่ข้อพอดีเลย นี่แหละคือน้องสาวของเฮาที่หายตัวไป
เป็นไปบ่ได้อ่ะ
ต่อไป โตยังมาเว่าแบบนี้กับน้องสาวของบอสอีกเด้อเข้าใจบ่บอสั้นน่ะโตถือไล่ออกแท้
ค่ะบอส
ออโรราไป พ่อแม่เขาตามหากันด่วน หนีออกจากกรงมาได้จังไหนนี่
น้องสาวอีหลีติ หนาคือบ่มีสง่าราศีเลย แถมซื้ออโรราอีกต่างหาก ซื้อก็จะแม่นบ่เข้ากับหนาคัก
โห ออโรราเบิ่งแน่เนื้อโตม่อมแม่มไปเบิดเลย ผิวกระดำแดด อูหน้ากระด้าน แบบนี้นะอาจจะต้องคัดซีชวีวันให้ออโรราเป็นคนใหม่แล้วล่ะโอเคบอ
ฮะ แปลงโฉม
<laughs> แม่น แต่ตอนนี้แปรงฟันก่อนคือกินกินปากแห้งนี่อาจจะแปลงโฉมให้ออโรราด้วยนี่ สบู่สครับกาแฟจัมโบ้ซอฟตัวนี้จะช่วยเรื่องผลัดเซลล์ผิวมันจะเฮ็ดให้ผิวออโรราเนี่ยเผยเปล่งประกายความออร่าสว่างใสออกมาทันทีเลยอาบเทื่อเดียวนะรับรองว่าผิวออร่าจะดีขึ้นแถม
แถมยังล่ะ
แถมหยัง
แถมยังล่ะไอ้
<laughs> แถมกินหอมพร้อมกินโค่นสาบควายกินสาบกินกุยจะหายไปเบิดเลยอ่ะออโรราไปใส่ซะ
เดี๋ยวไอ้ หนูคือสิมีกินคนสาบควาย
ก็หนูเป็นควายไงลูก
อีหลีติอ้าย
แมนเอานี่เอาไปใส่ไปคัดซีชวีวันออกเดี๋ยวอายจะพาไปหาคุณพ่อคุณแม่
อ้ายตอบหนูได้ไปว่าเซลล์ผิวมันคืออีหยัง
เซลล์ผิวมันก็คือเอ่อ คืออย่างกระสามก็ต้องถาม
จ้าอ้ายจ้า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 ห้องหนูทางไหนล่ะ
ป้าไปอาบน้ำ นั่งเล่นเวลาละ ดีใจที่สุดเลยเมื่อนี้ได้พอน้องสาวที่พลัดพรากหน้าตาคือกันปะคัก
โห คุณหนูออโรราไปเฮ็ดหยังมาวะ ขาวใสขึ้นบักคักเลยอะ สมแล้วที่เป็นลูกคุณหนูตัวจริงอะ
ป่ะ เดี๋ยวเข้าไปหาคุณพ่อคุณแม่กัน
จ้าอ้าย